1,300 ปี กับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์มากมายในตำนาน ที่นี่ลำปางครับ เช้าวันเสาร์กับบรรยากาศต้นหนาวแสนสบาย ผมและทีมงานเดินทางมายังบ้านหลุยส์เพื่อขอสัมผัสมนต์เสน่ห์และมนต์ขลังชวนหลงไหลกับบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้คฤหาสน์อายุ 115 ปี หลังนี้ บ้านหลุย เจ้าของบ้านคือนายห้างค้าไม้ชาวอังกฤษ นามว่าหลุยส์ ทีเลโนเวนส์ใช่แล้วครับ บ้านหลังนี้นั้นคือบ้านของลูกชายแหม่มแอนนา เลียวสโนเวนส์ครูสอนภาษาอังกฤษในราชสำนัก สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ในยุคที่จังหวัดลำปางของเรารุ่งเรืองสุดขีดกับสัมปทานค้าไม้ ในมุมหนึ่ง บ้านหลังนี้ถือได้ว่าเป็นบ้านเศรษฐีผู้มั่งคั่ง และเป็นมรดกอันล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันนั้นตั้งอยู่ที่เขตพื้นที่ของชุมชนท่ามะโอ อำเภอเมืองลำปาง ด้วยสถาปัตยกรรมร่วมสมัยอันสวยงามจากในอดีต บ้านโบราณหลังนี้ครับได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นพื้นที่สาธารณะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชน นอกจากตัวสถาปัตยกรรมแล้ว เรื่องราวของบ้านหลุยส์คือจุดเด่นสำคัญที่ทำให้บ้านโบราณหลังนี้ มีเสน่ห์และในบริเวณบ้านก็ได้มีการจัดบอร์ดนิทรรศการ บอกเล่าเรื่องราวในวันวานของบ้านหลังนี้ให้แก่ผู้มาเยือน บ้านเก่าในยุครุ่งเรืองของเมืองค้าไม้ ได้เดินทางผ่านห้วงแห่งกาลเวลา ผ่านร้อนฝนหนาว มานับร้อยฤดูกาลมนต์เสน่ห์อันทรงคุณค่าแห่งบ้านหลุยส์แม้ว่าวันนี้จะไร้ซึ่งความเคลื่อนไหวของคนภายในบ้าน แต่บ้านหลุยส์เองยังคงทรงอิทธิพลทางจิตใจ แก่ผู้หลงรักบ้านเก่า ให้ต้องได้เดินทางมาแวะเวียนอย่างไม่ขาดสาย ทุกซอกมุมของบริเวณบ้านได้ซ่อนเร้นร่องรอยแห่งเรื่องราวของกาลเวลา ดังเข็มนาฬิกาที่หยุดเดินไปตลอดกาลแต่ใครจะรู้บ้างว่าบ้านหลังนี้ แท้จริงแล้วยังคงมีชีวิต เคียงคู่นครลำปางอยู่ตลอดเวลา